สวัสดี สมาชิกทุกคนนะว่าเพื่อน ทางอาร์ตชุมชนนะคะทั้งหมดเราทุกคนอยู่ในห้องนี้คือเราทุกคนเลยค่ะการค่ะโครงการของการเขา เชิญโครงการว่าโครงการการทำธนาคารปูม้าสู่แนวทางการจัดการทรัพยากรปูม้าบ้านบุโบยนะคะ บ้านบุโบยกายโยอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะแต่ชื่อเล่นว่า อุจาบุโบยค่ะ ที่ได้คิดทำเรื่อง ธนาคารปูม้านี่ก็เพื่อว่า จะได้พัฒนาแล้วก็ได้ อนุรักษ์ปูม้าไว้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปูม้ามันก็เริ่มหายากขึ้นพอเราได้ทำธนาคารปูม้านี่คือปูม้าไข่นกกระดองนะคะ ปูม้านี่คือปูม้าไข่นกกระดองโดยการที่ว่าเราเอาแม่มันมาฝักแล้วก็เอาไข่มันเก็บไว้แม่ของปูแต่ออกมาก็คือขายได้เลยพอมันฝักไข่ออกมาเลยไข่มันเราก็ ให้ลงทะเล ค่ะจะได้เป็นคือ จะได้อนุรักษ์หนึ่งข้อที่สองเราก็จะได้ ให้เป็นตีและเรียนรู้ของเยาวชนในชุมชนนะคะคนนอกชุมชนไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ โครงการ ปูจานี่ก็วัตถุประสงค์ชื่อโครงการยังไม่ได้กัน ค่ะ โครงการก็คือโครงการ เต้าหู้กลุ่มคนเหล่านี้ก็ไม่ถือว่าคนได้นำใส่ผู้มานี่ได้ช่วยคิดช่วยทำแล้วก็วางแผนงานว่า ในเมื่อเรายังข้อมูลอันนี้แล้วว่า ให้พวกพี่น้อง